ขอได้ไหมคะ
แต่ว่าพี่ออมเล็ตเขาชอบนะเฌอเบ็ทปิกาจูอ่ะเฌอเบ็ทจะเอาเหรอ ให้พี่ออมเล็ตได้ไหม เอาทำไมอ่ะทำไมต้องทิ้งแบบนั้นนะลูกแต่แม่อูไม่รู้จะเอามาให้ใครอ่ะขอขอคืนได้ไหม
ให้พี่เมย์
จริงเหรอ
ขอบคุณ
โอ้ย
เชอแบบพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY วันนี้นะคะแม่อูมีมีของมาฝากเด็กๆด้วยนะคะพอดีว่าแม่อูอ่ะไปเที่ยวกับน้าอ้อมกับน้องไอรีนมานะคะแล้วก็ซื้อของมาฝากออมเล็ตกับเฌอเบ็ทด้วยแต่ว่าตอนนี้ต้องกินข้าวให้หมดก่อนนะลูก
น้ำจ๋า
กินข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูของขวัญกันนะลูกโอเคไหมคะ เด็กก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่อูก็ซื้อของมาฝากนะนี่นี่นะคะแม่อูก็ซื้อสัตว์เลี้ยงมาให้เฌอเบ็ทนะคะเดี๋ยวให้เฌอเบ็ทมีปอมปอมไหมออมเล็ตชอบปอมปอมเหรอในนี้ไม่มีปอมปอมเพราะว่าแม่อูรู้ว่าออมเล็ตชอบปอมปอมก็เลยไม่ซื้อปอมปอมมาให้น้องเฌอเบ็ท นี่เดี๋ยวให้เฌอเบ็ทนะคะไปเลี้ยงสัตว์นะคะ ดีใจไหม
ไหนขอดูหน่อย
ขอบคุณค่าหรือยัง ส่วนออมเล็ตนะแม่อูก็ซื้อมาให้เหมือนกันนะเป็นกรรไกรนะคะสามสี
ว้า
นี่สีน้ำเงินนะออมเล็ตดูนะสีน้ำเงินจะตัดแบบนี้นะคะส่วนสีแดงก็จะตัดตรงส่วนสีเขียวก็หยิกหยักหยิกหยักนะมันเป็นน่าจะเป็นกรรไกรสำหรับเด็กนะไม่อันตรายเพราะฉะนั้นออมเล็ตจะกินขนมออมเล็ตก็มาใช้กรรไกรอันนี้โอเคไหมต่อไป
เอ้ย ตรงเหรอหยิกหยัก อุ้ยมันเป็นแบบของเคยอนด้วยนะ
ใช่ของดีเลยออมเล็ตรู้ไหมอันนี้แพงมากเลยนะรู้ป่ะ
กี่บาทคะ พัน
ไม่บอกไม่บอก
พันเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะสุดท้ายนี้ท้ายสุดสุดท้ายนะ แม่อุก็มีของมาให้แค่คนเดียวเพราะว่ามีหนึ่งอย่างเท่านั้น นี่นะคะ
ปิกาจู
โอ้
ขอได้ไหมคะขอได้ไหม
แต่ว่าพี่ออมเล็ตเขาชอบนะเฌอเบ็ทปิกาจูอ่ะเฌอเบ็ทจะเอาเหรอ ให้พี่ออมเล็ตได้ไหม เอาทำไมอ่ะทำไมต้องทิ้งแบบนั้นนะลูกหืม อ่าเริ่มงอแงแล้วอ่ะ
ถ้ามีอีมุยเชเบตคือเอาอีมุยเลยนะ
เหรอแล้วออมเล็ตจะให้ไหมถ้าเกิดมีอีมุยอ่ะ
ให้ค่ะ
จริงเหรอ แล้วอันนี้อันนี้ต้องให้ใครอ่ะ ให้ออมเล็ตรู้ไหมว่ามันเป็นอะไร
เป้
สเปรย์แอลกอฮอล์นะสามารถคล้องคอได้ด้วยนะ
เอาไปโรงเรียนจะได้มีสเปรย์
เอาไปโรงเรียนได้แต่ว่าจะให้ใครดีอ่ะ ทำไงอ่ะฮึ ทำไงดีอ่ะ ฮะมันต้องได้แค่คนเดียวอ่ะลูกนี่เห็นไหมคล้องคอได้ด้วย
ขอลองหน่อยขอขอ
นี่เดี๋ยวให้ให้น้องเฌอเบ็ทลองคล้องก่อนนะ ไหนเฌอเบ็ทลองคล้องก่อน
ไม่
อุ้ย น่ารักอ่ะ
แต่มันยาวสำหรับเชเบตเกินไป
มันยาวไปเหรอ
มาอย่าอย่าบึ้งสิเดี๋ยวมันหมด
ให้น้องเล่นให้น้องดูก่อนแม่อุ้ยยังไม่ตัดสินเลยว่าจะให้ใครอ่ะ
จะปีไม่ได้เลย
ระวังสายตานะเฌอเบ็ท
จะ มันมันจะปีไม่ได้อะหนูเตะไม่เป็นเลยอ่ะ
ไม่ต้องบีบค่ะลูกไม่ต้องบีบ นะแต่แม่อูไม่รู้จะเอามาให้ใครอ่ะขอขอคืนได้ไหม
ให้พี่เมย์
จริงเหรอ
ขอบคุณ
โอ้ยเนี่ยออมเล็ตรู้หรือยังว่าน้องก็รักออมเล็ตเหมือนกันนะน้องเป็นผู้เสียสละนะ รู้ไหม
แขวนกระเป๋าได้ด้วยนะเนี่ย
มันคล้องคอก็ได้นะลูกนี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ นี่เป็นสเปรย์
ว่าจะของ
แล้วก็มีพวงกุญแจ แล้วก็ห้อยคอด้วยอ่ะลองออมเล็ตลองห้อยคอสิลูก
นี่เป็นโปเก ทำไมมันกลับด้านอะ
โอ้ดูนะเฌอเบ็ทเขาก็เสียสละเฌอเบ็ทไม่อยากได้จริงๆหรอลูก
ไม่อยากได้อะหนูไม่ได้อิโมจิ ให้พี่ยมีอีกที่อยู่แล้วได้จริงให้พี่ยมี
อ้าวใครฟังรู้เรื่องมั่งแม่อูยังฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ทันเลยนะ
จะไปได้ได้จะจะจะได้จะเปลี่ยน
แม่อูนึกว่าเฌอเบ็ทสวดมนต์อยู่นะเออโอเคนะนี่นะคะจริงๆออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาอยู่บ้านเขาก็รักกันนะเชื่อไหมไหนลองดูสิรักกันต้องต้องทำแบบไหนลูก ทำไมอ่ะรังเกียจเหรอ
ดูเลยดูปากก่อน
ปากหรือตูดอ่ะ อ่ะไปกอดไปไปกอดกันนี่นะน้องเสียสละให้ออมเล็ตนะเพื่อนๆอย่าคิดว่าเขาไม่รักกันนะถึงเขาจะทะเลาะกันหรือว่าร้องไห้หรือว่าคิดว่าลำเอียงอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็รักกันนะเด็กๆเขาก็ น้องๆสองคนนี้เขาก็รักกันแล้วก็ตอนนี้นะคะเขาก็ไปโฟกัสที่ ของที่แม่อูซื้อมาให้นะโอเคแม่อูขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
แม่อู
ฮะ
แม่อู
แม่อูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะแม่อูขอบคุณค่ะมาม่า
จุ๊บเฮ้ยแม่อูมีอันนี้ด้วย
อันไหนอ่ะ
ปิดท้ายแม่อูมีอันนี้ด้วย เอามาให้น้องเชเวตนี่นะอ้อมฝากมาให้นะไม่ต้องเสียใจนะอ่ามีกันทุกคนนะ เห็นไหมได้คนละอันเลยนะ
ทำไมเก็บไม่เป็นอ่ะพี่น้องกัน
นะอ้อมฝากมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวแกะพี่ออมเล็ตแกะให้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกค
บ๊ายบาย
น